วันนี้สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีจ้า เมียผู้ใหญ่บ้านมาสวนนะคะ วันนี้ วันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านมาเผาขี้ขยะ มาเผาขี้ขยะแล้วก็ สิไปเอากล้วย กล้วยมาจี เอากล้วยมาจี เอากล้วยมาเผา ขึ้นฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง อันสมัยเป็นเด็กน้อยนั่น ไปหาเอากล้วย อันยามดำดังไฟยามมื้อเช้าหนาวๆนะพี่น้อง ไปหาเอากล้วยมาจีมาเผาไฟ บัดนี้เมียผู้ใหญ่บ้านก็มาสวน มาสวนมาเผาขยะ ยุงมันหลาย ก็เลย สิพาซุมเจ้ามาเผากล้วย มาจีกล้วยกิน มาจีกล้วยกินซะเด้พี่น้อง ปิ้งกล้วย กล้วยปิ้ง บ่แม่นปิ้งไก่เด้ปิ้งกล้วย มาเผากล้วย มาปิ้งกล้วยในป่า มาปิ้งกล้วยในป่าพี่น้อง อืม ซุมหมู่เจ้าว่ามันสุกแล้วบ่เนี่ย ปิ้งโดนแล้วเดะเนี่ย สุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่จ้าเนี่ย ซุมหมู่เจ้าว่ามันสุกแล้วไป สุกหรือยังพี่น้อง มันสุกหรือยัง สุกหรือยังพี่น้อง สุกแล้วเดะนี่เนาะ ไม่รู้จะสุกหรือยัง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว แต่ว่าคือสิแกะบ่ได้ดอกมันร้อน ตอนนี้มันร้อนพี่น้อง ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ ร้อนพี่น้อง สุมไฟแล้วก็ร้อน เออ ลองมาปิ้งกล้วยเบิ่ง ลองเอากล้วยมาปิ้งเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ มันสิแซ่บคือสมัยเป็นเด็กน้อยบ่ สมัยเป็นเด็กน้อยน่ะไปหาลักเอากล้วย <laughs> และแล้วความจริงก็เปิดเผย สมัยเป็นเด็กน้อยนั่น <laughs> ไปหาลักเอากล้วย ไปหาลักเอากล้วยเขาเจ้า บ่รู้ว่ากล้วยผู้ใดแหน่แหล้ว ย่างไปนำรั้วนำสวน ไปดัก ไปลักเอามาปิ้ง บัดนี้ก็เลยคิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อย อ่า ก็เลยลองสิเอามาปิ้งเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือตอนไปลักของเพิ่นบ่ ตอนนี้บ่ต้องไปลักแล้วพี่น้อง ตอนนี้มีกล้วยเป็นของตัว เป็น <laughs> เป็นของตัวเองแล้ว <laughs> มาดามอินเดีย มาดามอินเดียมาหาปิ้งกล้วยอยู่ในสวน ซุมหมู่เจ้าเคยเห็นบ่ เออ เดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิแกะซิมแล้วมันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้มันร้อนอยู่ ตอนนี้มันร้อนอยู่ มันคงยังกินไม่ได้ เดี๋ยวสิลองแกะเบิ่งซิมเบิ่งพี่น้อง สุกแล้ว <laughs> สุกแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง อืม แซ่บ แซ่บพี่น้อง จักปีแล้วบ่ได้กินกล้วยปิ้ง <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเด้พี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่มาเล เพิ่งสิได้กินกล้วยปิ้งกล้วยเผา อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี มาเด้อจ้ามากินนำกัน กล้วยเผา กล้วยเผากล้วยปิ้ง กล้วยเผากล้วยปิ้งเพิ่นน่ะควันออกห่วยๆพี่น้อง <laughs> คิดพ้อสมัย ยามหน้าหนาว ตื่นยามมื้อเช้ามาพี่น้องเนาะ ไปหามันหาอั่นในบักขามมาจี่ไฟมาหมกไฟแหมพี่น้องสมัยเป็นเด็กน้อย หามันหาอื้อควันออก <laughs> ควันออกห่วยๆพี่น้อง จี่ในบักขามหมกในบักขามหมกมันหมกอืม กล้วยสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องอืม จี่ซี้นหลอดก็ปานนั้นพี่น้องจี่ซี้นหลอดกินกับข้าว อืม อืมแซ่บ เป็นจั่งใด ฝีมือ หายากเด้อพี่น้อง กล้วยก็ปลูกเอง กล้วยก็ บ่ต้องไปลักแล้วสมัยเป็นเด็กน้อยไปลักเอาในสวน ตอนนี้บ่ต้องไปลักหายาก โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละ มาปิ้งกล้วยกินอ้างซุมหมู่เจ้า <laughs> มาเด้อจ้า ซุผู้ซุคนมากินนำกันจ้ะ อืม แซ่บแซ่บกล้วยปิ้ง โอเคจ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ สวัสดีค่ะ